สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมลูกไม้เมล็ดนะครับ ของ ทางรังบอนคอนหวันนะครับ ได้ ผสมเกสร ขึ้นมานะครับ เป็นลูกของยอดมงกุฎกับ ลูกไม้ สีแดงเข้มนะครับ แบบ dark ๆนะครับ แล้วก็ผสมเกสรนะครับ แล้วก็ออกจนเป็น ฝักติดฝักแล้วก็เก็บเมล็ด แล้วเราก็เอามาปลูกนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาใส่ไว้ใน ตู้อบ มินิชั่วคราวนะครับ ที่เราได้ทำคลิป แสดงวิธีการทำตู้อบเล็กๆแบบนี้แล้วนะครับ ก็กำลังงอกงามดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมกันนะครับว่า ลูกไม้ผสมใหม่เนี่ยเป็นลูกไม้เมล็ด สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ จะมีลักษณะ รูปร่างหน้าตาอย่างไรบ้างนะครับ จะมีความเหมือนแม่เหมือนพ่อ อย่างไรนะครับ เราก็ ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ผม ปลูกแล้วก็ใส่ แก้วแบบนี้ไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะชน ฝาครอบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ย้ายมาอนุบาลในตู้อบแบบที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ ปลูกไว้เต็มหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในตู้แล้วนะครับ อยู่ในตู้อบบอนสีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าลูกไม้ผสมใหม่เนี่ย จะมีหน้าตาอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนที่ปลูก ไว้แล้วนะครับ โตขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ แต่ที่สังเกตตอนนี้ก็คือจะมีประมาณ 4 แบบนะครับ 4แบบ แบบแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย จะเป็นใบที่มีลักษณะ เป็นเม็ด เป็นใบพื้นเขียวแล้วก็เม็ดแดงหมดเลยนะครับ แบบที่สองก็คือ จะเป็นแบบต้นนี้ คือเป็น ยังออก เม็ดสีขาวนะครับ ด้วยพื้นเขียวแล้วก็ลายสีขาว ลายนี้ก็จะคล้ายๆยอดมงกุฎต้นแม่เขานะครับ อย่างที่สามก็คือจะผสมกันเลยนะครับ มีเม็ดขาวแดง พื้นแดงซึมๆลายมาแล้วนะครับ รูปใบก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะครับ เป็นทรงใบไทยนะครับเหมือนแม่เขาครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็น ใบ แล้วก็มี กระดูกแดงนะครับ สีแดง ยังไม่มีเม็ดโผล่ขึ้นมานะครับ ฟอร์มนี้ก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่ง ที่พบตอนนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องคอยดูพัฒนาการเปลี่ยนไปของเขานะครับ เห็นสีลักษณะอยู่นะครับ ต้นนี้นะครับ ก็จะเป็น เส้นแดงชัดนะครับ ยังไม่มีเม็ด ซึ่งก็เทียบกับอันนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่คือลูก จากฝักเดียวกันนะครับ ตอนนี้ยังออกมา ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่คือชุดเดียวกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าจะมี ทีเด็ดต้นใหม่ๆ หรือว่าพอเขาโตเต็มที่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะครับ ตอนนี้ยังโตไม่เต็มที่นะครับ ครับฝากติดตาม เพจรังบอนคอนหวันนะครับจะมีบอนสีคัดเกรดจำหน่ายนะครับแล้วก็ YouTube Channel รังบอนคอนหวันนะครับ จะนำเรื่องราวบอนสี เก็บเคล็ดลับ เทคนิคการปลูกนะครับแล้วก็ เรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ
สวยเธอน่ะสวยเธอน่ะสวยไปหมด สวยเธอน่ะสวยเธอน่ะสวยไปหมด ทุกอริยบท เหมือนถูกเธอสะกดไว้ทำให้คนต้องคลั่งไคล้ไม่ว่าจะรักเธอแบบหมดใจ สวยเธอน่ะสวยเธอน่ะสวยไปหมด สวยเธอน่ะสวยเธอน่ะสวยไปหมด ทุกอริยบท เหมือนถูกเธอสะกดไว้ทำให้คนต้องคลั่งไคล้ไม่ว่าจะรักเธอแบบหมดใจ